สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ว พี เอ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวยุวรี เหลาคำ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อายุ สามสิบสี่ ปี ครูผู้สอนในรายวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย บรรจุและแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับคำสั่งแต่งตั้งครูคศหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง อายุราชการ สองปีแปดเดือน ประวัติการศึกษาจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ชั่วโมงการสอน รวมจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอนในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน สิบหก ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วิชาชุมนุม วิชาลูกเสือ วิชาแนะแนว กิจกรรม Happy Friday หนึ่งจุดสอง งานส่งเสริมกิจกรรม งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม การวิจัยในชั้นเรียน การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โครงการขับเคลื่อนพัฒนาสมรรถภาพทางการอ่านขั้นสูง โครงการขับเคลื่อนห้องสมุดดิจิทัล หนึ่งจุดสาม งานพัฒนาคุณภาพด้านการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับเก้า ปฏิบัติหน้าที่งานอนามัย สายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หนึ่งจุดสี่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมโฮมรูม งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู มีดังนี้ หน หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาและมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดทำหลักสูตรชั้นเรียน ประถมศึกษา ปีที่สี่ และออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางของการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในรูปแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติ เน้นกิจกรรมให้นักเรียนได้อยู่ร่วมกัน เน้นความแตกต่างของนักเรียนเป็นรายบุคคล แบ่งกลุ่มนักเรียนตามความสามารถทางภาษาไทย แล้วให้นักเรียนช่วยเหลือกันในการเรียนโดยใช้สื่อการสอนในรูปแบบต่างๆ เช่น PowerPoint คลิปวิดีโอ ใบงาน และกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้สื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย เพื่อฝึกฝนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดี หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กลุ่มสาระภาษาไทย จำนวน แปดสิบ แผนต่อภาคเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประกอบด้วยหน่วยการเรียนรู้ ห้า หน่วย ดังนี้ หน่วยที่หนึ่ง รู้รักภาษาไทย หน่วยที่สอง สนุกสนานอ่านเขียน หน่วยที่สาม เขียนคำถูกผูกเรื่องได้ หน่วยที่สี่ อักขราพิธานสื่อสารภาษา หน่วยที่ห้า มหัศจรรย์สร้างงานเขียน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้